ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระวชิรวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกกล่าวธรรมปฏิสันถารกับญาติโยมครับ ขอเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็รับหน้าที่เป็นองค์แสดงธรรมปฏิสันถารอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่สิบสอง ที่ผ่านมา ทางแม่กองบาลีสนามหลวงท่านก็ได้ประกาศ ผลสอบหมายความว่าประกาศคนที่สอบผ่าน บาลีสนามหลวง ทางวัดศรีรัตนธรรมารามก็มีผู้สอบผ่านในรอบแรก รวมกันทั้งหมด ตั้งแต่ชั้นประโยคหนึ่งสอง ถึงประโยคปทเจ็ด รวมกันทั้งหมดสิบรูป แล้วก็ รอ สอบในรอบที่สอง ซึ่งจะสอบในเดือนเมษา อีกยี่สิบสองรูป ซึ่งวัดศรีรัตนธรรมารามสำนักเรียนวัดศรีรัตนธรรมารามนั้น ตั้งแต่ตั้งสำนักเรียนมา ก็มีมหา หมายความว่าที่สอบผ่านประโยคปทสาม ท่านจะเรียกว่าพระมหา มีมหาทั้งหมด ประมาณสามสิบห้ารูป คราวนี้ผู้สอบผ่านทั้งหมด รวมทั้งหมดทุกประโยคตั้งแต่ประโยคหนึ่งสอง ตั้งแต่ตั้งสำนักเรียนมานั้นมีร้อยกว่ารูปแล้ว ที่สอบผ่านทั้งหมด เพราะนับว่าเป็นผลสำเร็จ เป็นความตั้งใจ ของเจ้าพระคุณสมเด็จที่ท่านตั้งใจตั้งสำนักเรียนขึ้นมา เพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาปริยัติธรรม ก็มีความรู้ ในพระปริยัติได้ศึกษาข้อธรรมต่างๆที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ ซึ่งพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จมีหลายครั้งหลายโอกาสนะคุณโยม ไม่ว่าจะเป็นก่อนจะสอบ สมัยก่อนพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็จะเรียก พระภิกษุสามเณรที่เป็นนักศึกษาเนี่ยเข้าไปหา หลวงพ่อท่านก็จะพูด เรื่องธรรมบทเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง พูดคาถา เรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง สมัยก่อนๆสมัยตั้งสำนักเรียนใหม่ๆก็จะเห็นรูป หลวงพ่อสมเด็จขึ้นไปสอนเอง สอนบาลีเองก็จะมีรูปอยู่ แสดงให้เห็นว่าหลวงพ่อนั้นมีความแตกฉาน มีความรู้ รู้รอบในปริยัติ ท่านสามารถแปลคาถา แปลแก้อรรถ แปลธรรมบทเรื่องต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม หมายความว่ามีความรู้ปริยัติแล้วจึงได้ สอนให้ลูกศิษย์ ให้ธรรมันเตวาสิกได้ศึกษาตาม เพราะเห็นว่าปริยัตินี้เป็นสิ่งที่ดี นั่นเอง อันนี้ประการหนึ่ง ประการที่สอง หลวงพ่อสมเด็จมี ความรู้ เรื่องปฏิบัติได้ศึกษาสมาธิ มาจาก บุรพาจารย์ อาจารย์ใหญ่ด้านกรรมฐานคือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อท่านมีความรู้แจ้ง มีความรู้ชัด มีความรู้รอบในสมาธิแล้ว ท่านก็มาสั่งสอนให้ คณะศิษยานุศิษย์ได้ศึกษาตาม เราท่านทั้งหลาย พระนักเรียนนักศึกษานี่ได้เห็นหลวงพ่อมีความรู้ ที่มั่นคง มีความรู้ที่ชัดแจ้งอย่างนั้นแล้วก็มีความมั่นใจในครูบาอาจารย์ เพราะครูบาอาจารย์ท่านตั้งอยู่ในคุณธรรมนั้นๆแล้ว จึงได้สั่งสอนให้ลูกศิษย์เนี่ย ได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติตาม สมดัง พระคาถาที่พระพุทธเจ้า ท่านตรัสไปว่า อัตตานเมวะปฐมังปฏิรูเปนิเวสเย อัตถัญญมนุสสาเสยะนะกิเลเสยบัณฑิโต บัณฑิต ควรตั้งตนในคุณที่สมควรก่อน แล้วจึงสั่งสอนผู้อื่นในภายหลัง จึงจะไม่เศร้าหมอง จึงจะไม่มัวหมอง หลวงพ่อก็เป็นเช่นนั้นคุณโยม ตั้งตนอยู่ในคุณธรรมที่สมควรนั้นๆแล้ว จึงสั่งสอนให้ลูกศิษย์ได้ประพฤติปฏิบัติตาม ได้เรียนรู้ตาม ต่างกันคุณโยม ถ้าเกิดใครก็ตามที่ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้มีความรู้รอบใน ความรู้นั้นๆ ในคุณธรรมนั้นๆ แต่ไปสอนให้ผู้อื่นทำ ไปสอนให้ผู้อื่นปฏิบัติ ตนของตนเองก็จะเดือดร้อน เพราะไม่มีความรู้ ครั้นผู้ที่ตนสอนให้ปฏิบัตินั้น ก็จะเดือดร้อน ก็จะนินทา ก็จะว่าร้ายตัวเองได้นะ ดังในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีภิกษุพวกหนึ่ง เรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะพากันไปปฏิบัติอยู่ป่า ในบรรดาภิกษุเหล่านั้นเนี่ย มีภิกษุรูปหนึ่งเป็นพระมหาเถระในสงฆ์ เรียกว่าเป็นหัวหน้าว่าอย่างนั้นเถอะ เมื่อภิกษุทั้งหลายปฏิบัติธรรมตลอดวันแล้ว ล่วงเข้าปฐมยาม ก็จะเข้าไปพัก พากันไปพักผ่อนเกิดความเหนื่อยล้า ท่านพระเถระรูปนั้นก็เดินออกมา เดินออกมาบอกเนี่ย พวกท่านเนี่ย เรียนกรรมฐานในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่แท้ๆนะ มาปฏิบัติในป่าเนี่ยเพื่อจะมานอนนี่เหรอทำไมไม่ประพฤติปฏิบัตินะเพื่อรู้แจ้งแทงตลอดเล่าอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็ออกไปทำความเพียรต่อ พระเถระก็เข้าไปนอน ล่วงเข้ามัชฌิมยาม ภิกษุทั้งหลายก็จะเข้ามาพัก เห็นว่าดึกมากแล้วจะเข้ามาพักผ่อน พระเถระก็ออกมาอีกคุณโยมออกมาแล้วก็พูดเช่นเดิมนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลายก็ออกไปทำความเพียรต่อ คันล่วงเข้าปัจฉิมยาม ภิกษุทั้งหลายก็จะเข้ามาพักแล้วเห็นว่าสมควรแก่เวลามากแล้ว พระเถระก็เดินออกไปอีกแล้วก็พูดเช่นเดิมบอกให้ออกไปปฏิบัติธรรมอีก ภิกษุทั้งหลายก็ออกไปปฏิบัติธรรมบำเพ็ญสมณธรรม เป็นเช่นนี้ทุกวันทุกวัน เป็นแบบนี้เรื่อยๆภิกษุทั้งหลายก็ทนไม่ไหวแล้ว เอออาจารย์ของเราเนี่ย ปรารภความเพียรเกินเปรียบเหลือเกิน ทำไมจะปฏิบัติถึงขนาดนั้นล่ะ พวกเรานี่ไม่ไหวแล้วปฏิบัติมากเกินไป ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้พักผ่อนกัน ก็เลยตกลงกันเอาละ คราวนี้จะจับผิดอาจารย์แล้ว บอกให้พวกเราปฏิบัติปฏิบัติอยู่อาจารย์ปฏิบัติหรือเปล่า ก็เลยพากันจับผิดอาจารย์ อาจารย์ออกมาบอกก็ไม่ไปทำทีจะไปละแต่ก็คอยดูอาจารย์จะปฏิบัติเหมือนเราไหม เมื่อคอยดูแบบนั้น ก็เห็นอาจารย์ไม่ได้ปฏิบัติ เมื่อมาบอกลูกศิษย์แล้วก็เข้าไปนอน โหเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วลูกศิษย์ทั้งหลาย เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดปริโภทความกังวลขึ้นมาในใจ ว่าอาจารย์นี่มัวแต่สั่งสอนเราแต่ไม่ประพฤติปฏิบัติ มีแต่บอกแต่ไม่ทำ เกิดการติฉินนินทาว่าร้ายอาจารย์ขึ้นมาแล้วในพรรษานั้นไม่ได้มีการบรรลุ มรรคผลใดๆไม่ได้บรรลุคุณวิเศษใดๆขึ้นเลย เนี่ย การที่ ตนเองไม่ได้ตั้งอยู่ในคุณธรรมที่สมควรไม่ได้ประพฤติปฏิบัติคุณธรรมนั้นแล้ว เนี่ยตนเองก็เดือดร้อนเหมือนพระเถระนี่แหละ บอกคนอื่นแต่ตัวเองไม่ทำตัวเองก็ถูกนินทาว่าร้าย ครั้นผู้อื่นที่ตนบอกนั้นก็เดือดร้อน ด้วยว่าไม่ได้สำเร็จคุณธรรมใดๆเลย อยู่ตลอดพรรษาไม่เป็นสุข อันนี้เป็นตัวอย่างของการไม่ได้ตั้งตนอยู่ในคุณธรรมที่สมควร แต่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อนั้น ตั้งตนอยู่ในคุณธรรมที่สมควร รู้รอบคุณธรรมนั้นๆ รู้แจ้งข้อธรรมนั้นๆแล้ว จึงได้สั่งสอนให้ธรรมันเตวาสิกทั้งหลายได้ศึกษาตาม ได้ประพฤติปฏิบัติตาม หลวงพ่อจึงได้รับการยกย่อง การสรรเสริญ อยู่ถ่ายเดียว ไม่ได้รับการติฉินนินทาดังที่ว่ามานั้น เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายเป็นลูกศิษย์ เป็นศิษยานุศิษย์ในเจ้าพระคุณสมเด็จ ก็ควรดูหลวงพ่อสมเด็จเป็นตัวอย่างในการประพฤติปฏิบัติดำเนินชีวิต เพื่อจะให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนของตนเอง แก่ครอบครัวแก่สังคม แก่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีความเจริญในธรรมจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ